โอ้แซงแซง เฮ้ยเดี๋ยว เอาได้ที่สองเร็ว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  โอ้ โหบัง ผมจะได้ที่หนึ่ง เชีย โฆษณา อะไรวะเนี่ยเกรดิตต้องดูโฆษณาเหรอไม่เอา บ้องมันเลยบ้องมันเราจะกดยังไงล่ะ กดค้างได้หรือเปล่า เอาเนี่ย ปาบ แรงสุดใจ กด เต็ม ไปยังเรียบร้อย เกมนี้ให้เราแบบอะไรว่าดู เล่นสวนสนุก ดูแลสวนสนุกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย อะไรยิงแสงเลเซอร์อะไรเอามาจากตาอะไรวะนะอะไรนะวัด ยังไงกันล่ะ อ๋อมันแซงคิวแซงคิว นิสัยไม่ดีไม่เอาไม่เอาผมไม่แซงคิว ไปละ <laughs> โอ้ เราต้องแซงคิวให้ได้ จับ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  จับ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 นี่ตีนแมวตีนแมว เอาโดนเห็นวอต ไม่มีแอนิเมชันตอนหันมาเลย โอเคโอเคมันชักจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ <coughs> เอาโฆษณา ครับผม ความสูงไม่ผ่านเหรอ ผ่านไหมเนี่ย เอาพอดีหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน ผ่านไหม กดไลค์เย้ถูก เอาความสูงน้อยไปนะครับ ไม่ได้ปะ กด dislike เฮ้ ขอโทษนะหนูโอเคไป สูงเกินไป โถไม่เป็นไรนะลุง เฮ้ ต้องการน้ำไซส์ M น้ำส้ม ตัวเรียบร้อย L กีวี เอสส้ม ผมก็สีส้มมาเลย ก็เลยกินน้ำส้ม ไม่เกี่ยวกัน อะไรวะนะ แมว เอาเล่นยังไงวะเนี่ย แท็บ แท็บ แท็บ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  เชี่ยเอาแพ้หรือเปล่าตะกี้นี้ไม่รู้ แต่มันต้องเกาะให้อยู่นานๆนี่นะ ผมไม่รู้มันเล่นยังไงแบบนี้ อะไรวะเนี่ย ไปมาอ๋อแบบโอ้ลบ โอ้ย ไปไปไป โอเคง่ายๆอยู่ โว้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  ทำไมมันช้าจัง ชึบแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางเขาจะได้ให้มันเอาจบละ เกมซอมบี้ อะไรวะ ทำยังไง อ๋อ เรียบร้อย เอาป๊อปคอร์นไปกินเลยจ้ะสาวสาว สาวสาวชอบป๊อปคอร์น เกียร์จะเลย เสร็จยัง ยังเหรอ เฮ้ <coughs> เฮ้ เชี่ย ลูกค้าเข้ากันสองคนเองเหรอ เอาเกิดอะไรขึ้นค้างเอาไปใช้ไปใช้ไปเป็นไปด้านใหม่ ทำยังไง กด เลื่อน อ๋อ นี่ไง อ๋อ ตามลูกศรไปในบ้านผีสิง โอ้ มันหลบ เฮ้ย คิดการ์ด ถ้าเป็นเกมนี้ มันไม่มีเสียงวะเนี่ย เงียบเลย ทำคลิปส่วนใหญ่เลยผม ทำคลิปแล้วมันไม่มีเสียงเลยเนี่ย ชึบ เอ ถ้ามีเสียงจะลองคิดลั่นเลยเนี่ย ชึบ เอา ชี้พลาด เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูตั้งค่าก่อน มันไม่มีเสียง โฆษณามาอีกละ โฆษณาเกมซอมบี้ เกมนี้ผมโหลดมาละ เดี๋ยวจะเล่น เห็นว่ามันภาพมันเป็นขี้ก๊อป หน้าตาคุ้นๆนะซอมบี้นี่ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน แต่ผมต้องไปหาการตั้งค่าก่อน โน่ การตั้งค่าอยู่ไหน อันนี้ปะ อ๋อ มันเป็นแบบสั่น ผมหาการตั้งค่าไม่เจอ เนี่ย มีแบบสั่นกับ เอาไปได้เฮียกด นี้แต่รู้เรื่องแล้วให้เลี้ยว เลี้ยว โอ้โหหลบ หลบ ไม่มีคำว่าพลาด ชิบ เขาเรียกว่าเล่นอะไรวะนี่ เล่นสไลเดอร์เหรอ สไลเดอร์แหละ ไม่ใช่สไลเดอร์ สไลเดอร์น้ำอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่รู้ ถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่า เอ้ยบวก60เอาเงินไปทำอะไรวะ อะไรวะเนี่ย เอ้ยเฮีย ไม่หมายถึงโฆษณานะ หมายถึงด่าน โอเค โอเค กดข้ามไปได้ โอเค ชึบ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ต้องกดให้มัน อ๋อ เนี่ยมันมีแบบให้ดูอยู่ เชี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ผิด โอเค หมุนเต้ว ไหนล่ะ เอาแค่นี้เองล่ะ ใส่เหรียญเข้าไป โอ้ ตีตัวตุ่น ปาบ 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 ผมมาเลย เฮ้ย นี่ ตีครบ20ตัว ง่ายๆ เรียบร้อย มีแต่โฆษณาเกมนี้ เกมนี้มาใหม่ มีโฆษณาเต็มไปหมดเลย อะไรวะ เอาให้ลงมาไป โอเค ชิบ โอ้ย ชน ชน โอ้เชี่ย โอ้ ตูดกระแทกเลยทีเดียวเชียว ต้องระวังกว่านี้ ปึ๊บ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  ลงมา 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 โอ้ย โอ้โห แบบ รวดเดียว โอ้ รถ เขาเรียกรถอะไร ไม่รู้สิ ชนแม่ง อ๋อ เนี่ย โอ้ บังคับ ให้ท่านเล่นยังไง ชนคน มา โอ้ ชนคนจริงด้วย เชี่ยค้างเลย ชนแรงเกินค้างเลย ไปไหน จะหนีรอดไรหนู พี่คุมสนามไหมน้อง เอาเชี่ย <laughs> ชนแม่ม จะหนีไปไหน มานี่ มานี่ จนมุม เอ้ย เอาไอ้เชี่ยมัน โอเค ยังชนอยู่ นึกว่าเป็นกับดัก เอ้ย ไม่ โอ้ เนี่ย คุ้นๆเลย คุ้นๆนะ คุ้นๆ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โอเค อะไรวะเนี่ย โอ้ ดับไฟ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ควบคุมยากอยู่นะ แล้วควบคุมยากจัง ควบคุมยากมาก มันไม่ควบคุมง่ายๆไปด่านนี้ก็ยากว่ะเฮ้ย มาว่ะเริ่มท้าทาย ตั้งสมาธินิดนึง โอเค ให้ดับเพลิงขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้ โอ้จะไปคิดมากมันเป็นสวนสนุก วัด โอเค นี่โฆษณาก็มีเสียงอยู่นะ โอ้บิลลี่ เชียร์ลิขสิทธิ์เพลง <laughs> หวังว่าอ้าวเข้า Google ใช่ไม่ใช่เข้า Play Store ไม่เอาเอาดี เชียร์ไม่มีเครือข่ายใช่ไหม No จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ เชียร์เอาไงแล้วไง อะไรวะเนี่ยระบายสี ปุ๊บปั๊บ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  เชียร์อย่างแรกเลย แน่เข้า Play Store แน่ไม่มีเครือข่าย ยังไงล่ะครับที่จริงผมเปิดเน็ตไว้อยู่นะ ไปต่อดีกว่าหวังว่าเขาจะไม่โดนลิขสิทธิ์ สเปน แจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตก โอ้ยเกือบแจ็คพอตแตก ดูโฆษณา ไม่เอาไม่ดู no thank you no thank อะไรวะนะ โอ้ต่อท่อ ปับปับปับ ปับปับปับ สไลด์ลงมาเลยหนูเชียท่อเล็กไปนิดเดียวนะ คนตัวยังใหญ่ <coughs> เชีย โดนบทขยี้เลยนะ โอเคคนต่อไป ปกติฟังแต่ใน YouTube ถ้าไม่ทัน1816ไม่ได้ สูงไปไม่ได้ อ้าวเราแพ้เหรอ น่าจะชนะนะโอ้ยเชี่ยมันเร็วจังวะ ขึ้นมาโอเคพอ โอ้ยเกือบไปละ จุคนเกินขนาด โอ้โหหมุนอย่างเร็ว อันตราย อ้าวโฆษณาอีกแล้ว ผมยังหาเสียงไม่เจอเลยนะ อะไรวะ มันมีให้พิมพ์อะไรด้วยนะ <laughs> ผมไม่ใช่ละ ไป start ตัว start โอ้ยพิมพ์ เฮีย ด่านโคตรโหด ทำอะไรวะเนี่ย ปาบปาบ ปาบ เอาให้ขึ้นไป อย่าให้เขาลงมาได้ โอ้ easy กดรัวๆ กดรัวๆไปเลย เย้ เฮียด่าน <coughs> เขียนตัวอักษรนี่น่าจะโคตรยากแต่ทำไมเสียงมันไม่มีวะเนี่ย <coughs> เสียงผมก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน เอ้หน้าตาคุ้นๆนะ หน้าตาคุ้นเดี๋ยวผมไม่คุ้นอ่ะคุ้นเฮ้ยนี่ เอาอย่างนั้นก็มี original ของเอ้ยนี่คุณทำไงเนี่ยอ๋อ <coughs> ถอยไปถอยไป เรียบร้อย ใส่ไฟเข้าไป เฮียพลาด เชียพลาดอีกแล้ว โอ้ เออ ให้พอได้อยู่มั้ง ใครวะนะ เชีย <laughs> ลิลลี่บิลลิส <laughs> เชีย ดูก็รู้เลยว่าต้นแบบมาจากใคร <coughs> เอายังไงกันล่ะเนี่ย ทำยังไง อ๋อต้องเห็นหน้าเหรอ ไลฟ์สดต้องเห็นหน้าตัวเองป่ะ นี่ทำให้เต็มเลย เชี่ย งั้นก็ขอ พอแค่นี้ก่อนก็เป็นเกมที่ดีก็มีด่านเยอะมากก็ไปลองโหลดมาเล่นได้นะครับก็มีชื่อ ตามชื่อคลิปเลยครับ ขอบคุณครับ แหลกๆกันปะช่างมันเถอะ